หายไปอยู่ในกระเป๋าลูกค้าไม่ได้จ่ายตังค์มีไหม ตอนนี้ยังไม่ให้ดูนะเดี๋ยวจะหันกล้องไปให้ดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เขาเอาหมูเด้งมาแสดงที่นี่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับหมูเด้งนะ สวัสดีครับเราอยู่กันที่ งานต้นกล้าเกษตรแฟร์นะครับ โซนนี้ ที่เราเข้ามาก็จะเป็น พืชสวนครัวก็แล้วกัน ก็จะมีผักสลัด ต้นหอมผักชีมีหมดอ่ะ เขาปลูกงี้ทั้งปี งานต้นกล้าเกษตรแฟร์ก็อยู่ที่เฉลิมพระเกียรตินะ วันที่5ถึง15มกราคมของทุกปี ก็จะจัดงานต้นกล้าเกษตรแฟร์เนาะ อ่ะไปดูกันอันนี้ต้นอะไรครับ กะหล่ำปีนะครับ กะหล่ำปี ไม่ใช่กะหล่ำเดือน แล้วก็ไม่ใช่กะหล่ำวัน แต่เป็นกะหล่ำปี โซนเมื่อกี้ก็จะเป็นผักสวนครัวมีผักสลัด มีต้นหอมผักชี ประมาณนี้ก็แสดงว่าพืชอย่างอื่นที่ปลูกน่าจะกินได้ทั้งนั้นนะรวมถึงอันนี้ด้วยกวางตุ้งครับนี่
กินได้
กวางตุ้ง
อันเนี้ยกินได้เดี๋ยวต้นมันก็กินได้
อันนี้ต้นมะละกอครับ นี่อันนี้หอมใหญ่คอหักกันทั้งนั้นเลยครับเนี่ย นี่ดูหอมใหญ่ปลูกได้เยอะมากเขียวใช่ ปลูกแล้วไม่ตายด้วย แต่คอหักนะไม่คอหัก เนี่ยมันหักหมดเลยอ่ะ
ต้นหอมมันเหม็นหรือหอม
เนี่ย ด้านนี้ก็คือน่าจะเป็นกะหล่ำปี แล้วโซนนี้ก็จะมีต้นไม้ใส่กระถางไว้ซื้อไปปลูกซื้อไปกินได้เลย อันนี้อะไรมะละกอนี่มะละกอนี่ปลูกกับดินเลยเนี่ย
มีลูก
นี่ออกเป็นลูกเลยโหของจริงนะเนี่ย นี่มาดูมะละกอหนึ่งต้นมีหนึ่งลูกนะครับ นี่ ของจริง อ้วนๆอันนี้มีออกร้านขายของด้วย ซ้ายมือเป็นดอกดาวเรืองอันนี้ก็ต้นละ10 บาทนะครับ ต้นละ10 บาทเอาไปปลูกก็ได้เอาไป ผัดเป็นทำกับข้าวก็ได้เนาะได้ไหม
ทำได้เหรอ
ดาวเรืองอะ ผัดเผ็ดดาวเรือง ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน นี่อะไรครับอันนี้คือเบญจมาศนะครับ เบญจที่แปลว่าห้า มันมีหลายต้นนะนี่ต้นไผ่ ต้นไม้เยอะแยะมะม่วง มะนาวมั้งอ้าว ไปดูซิข้างในมีอะไร
ดูโน
มีอะไรกินบ้าง
อ่ะฮะ
นี่อันนี้บ้านยำปูนา ยำแหนมข้าวทอด นี่อะไร แตงกวา
แตงกวา
เนื้อเยอะก็ลูกใหญ่ แต่แล้วแต่ลูกสวยก็จะนั่นหน่อย ลูกใหญ่ก็ถูกกว่ามาหน่อย
อ๋อ
น้ำอ้อยสดแท้ 100% แก้วละ10 บาท ตรงนี้ก็จะมีผักขายนะ ผักคะน้าแตงกวา ฟัก นี่ตรงนี้จะมีซุ้มเข้าไป ผักพวกที่มันต้องเลื้อยอ่ะ นี่เขาไม่ได้เป็นไม้เนี่ยเป็นเหล็กเลยนะ ถาวรเลยเนี่ย เนี่ยเป็นเหล็กเลยนะเนี่ย
นะ ทอง
อันนี้คือฟักทองนะครับ
ทอง
ฟักทองของไทย หายไป
เกลียดเสียงพิธีกร
หนใด เสียดายฟักทองหายไป หนใด เอาละครับ
แล้วมันโดนด่าทุกวัน
แต่ว่า
ก็ไม่แปลกหรอก
หายไปอยู่ในกระเป๋าลูกค้าไม่ได้จ่ายตังค์มีไหม ไม่มีเนาะ เราจะไม่ทำตัวอย่างนั้น ฟักทองยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้หายไปไหน
ใช่ครับแต่เมื่อกี้มี
หลังจากที่ผ่านดงฟักทอง มาแล้วนะครับ เราก็จะมาที่
ใช่ไหมเดี๋ยวฤาษีจะมา
เมล็ดนะครับ แต่จริงๆมันต้องเจอเมล็ดก่อนถึงจะเจอฟักทองเนาะ เพราะมันคือเมล็ดฟักทอง <laughs> มีประโยชน์ไหมคลิปเนี้ย
มีประโยชน์
นี่ซุ้มนี้จะใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ แต่ก็ทำด้วยเหล็กเห็นไหมแข็งแรง นี่ไม่ได้ทำแค่งานนี้อย่างเดียวนะทำค้าง ยาวๆเลย เราได้ข้อมูลอีกอย่างว่า เขาจะขายวันที่5 ถึง 15ของทุกปี
อืม
ปกติอ่ะวันเปิดน่ะ มันก็คือวันพรุ่งนี้ด้วยวันธรรมดา จะเปิดงาน เขาไม่ได้ดูว่าจะเป็นวันอะไร แต่เขาเป็นวันที่5ของ15ของทุกปีเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
แต่ปีก่อนๆที่เราเคยมาเขามีจัดงานอยู่ข้างหน้า จัดเป็นซุ้มถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่ปีนี้ไม่มีนะ อันนี้เป็นซุ้มเดิม อันนี้ก็ฟักทองเหมือนเดิม เนี่ยดูนะสักฟักทองเนี้ยคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้ไหมเนาะน่าจะใหญ่กว่านี้ อันนี้ยังเล็กอยู่ไหมนี่อะไร ตั้งโอ
อ๋อ
อันนี้คือซื้อแมคโครมาเสียบหรือเปล่าหรือไง
โอ้โห เมล็ด
เมล็ดนะ นี่คือตั้งโอ ที่คนไทยจะเรียกว่า ผัก ขึ้นช่าย แล้วก็ที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ บางต้นก็จะมีดอกออกแล้ว บางต้นก็จะยังไม่ออก ชาวบ้านมาออกร้านกันยังไม่ครบเลยนะ ปีก่อนๆเห็นมากันแน่นเลย เนี่ยคือต้นมะม่วงนะ เนี่ยข้างบนนั้นน่ะ ส่วนซ้ายมือจะเป็นทานตะวันนะ ทานตะวัน อันนี้เขาก็จะโกยเศษหญ้านะไปกองอยู่ที่โคน ก็เหมือนกับว่าแทนที่จะทิ้งก็เป็นปุ๋ยด้วย หญ้าแห้ง เห็นไหมอยู่ตามโคนต้นนะ ตรงนี้คือโกยเรียบร้อยนะแต่ตรงนี้ยังไม่ได้โกยมา เราก็จะเดินทะลุสวนมะม่วงไปนะ ผ่านเข้ามาตรงนี้จะเป็น ดาวเรืองเหรอ ต้นไม้หลากสีหลายสีมากเลย ตอนนี้ยังไม่ให้ดูนะเดี๋ยวจะหันกล้องไปให้ดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เห็นไหมมีหลายสีเลยมีสีชมพู สีเหลือง สีแดง
เพราะว่าในถุงนี้ข้างในมีอะไร
สีขาวสีส้มโอ้นี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วช่วงนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วย
ที่ว่าในถุงนี้ที่เรานั่งอยู่มีอะไร
งานต้นกล้าเกษตรแฟร์ก็จะมีทุกปีนะแต่ปีนี้ พิเศษหน่อยเขาเอาหมูเด้งมาแสดงที่งานด้วยนะ ใครอยากจะมาที่ก็จะเจอหมูเด้งด้วยนะเพราะว่าเขาเอาหมูเด้งมาแสดงที่นี่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับหมูเด้งนะ เอาหมูเด้งมาแสดงด้วย โอเคไหม ไม่ได้มีตัวเดียวนะหมูเด้งเพราะงานนี้น่าจะเป็นแบบงานสำคัญนะเส้นสายดีสามารถเอาหมูเด้งมาแสดง เดี๋ยวจะพาไปดูหมูเด้ง มีมาอีก2ตัวนี่น่าจะพวกมันนะ มา ตัวนี้ <coughs> นี่ก็ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้อีกตัว หมูเด้ง มาถึงสระบุรีเลยนะ โอเค นี่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ หลายสีให้เลือกชมให้ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเสร็จก็แวะเวียนไป อุดหนุน ผักผลไม้ชาวบ้านกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใคร อยากจะมาเยี่ยมชม งานต้นกล้าเกษตรแฟร์ก็ 5-15 มกรานะ ถ้าลงคลิปช้าก็ขออภัยด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดี